อย่างนั้นการทำจิตภาวนาหรือการทำภาวนา แยกความละเอียดให้ฟังแค่นั้นเอง ไม่มีใครแยกความละเอียด ให้ลูกให้เต้าในไตรภพฟังได้ง่ายๆ อานิสงส์แห่งการฟังธรรมส่วนมากจะไม่เกิด การสดับรับฟัง เสริมสร้างสติกำลังปัญญาของลูกของเต้าในไตรภพก็ไม่เกิด ความอัศจรรย์ของจิต ลูกก็ไม่ทราบ การทำจิตภาวนาตัวนั้น ทำให้สัตว์โลกฉลาดจริง ดังพระป่าในสมัยพุทธกาลจนถึงสมัยปัจจุบัน เพิ่นจะเรียกรวมกันว่าการทำจิตภาวนา ผู้ทำจิตภาวนานั้น จะไม่สามารถแยกออกจากสติปัฏฐานสี่ได้เลย สติปัฏฐานสี่ตัวนั้นเรียกรวมได้ในการทำจิตภาวนาได้เลย กายเวทนาจิตธรรม รู้กายก็รู้จิต รู้เวทนาก็รู้จิต รู้ใจก็รู้ธรรม กาย เวทนาจิตธรรม รู้จิตก็รู้ธรรมรู้ธรรมก็รู้จิต นั้นการทำจิตภาวนาจึงไม่ได้ห่างจากสติปัฏฐานสี่ ห่างไม่ได้และก็ต้องอยู่ด้วยกันแบบนี้เพราะเป็นทางอันเอก ถึงจะแยกหรือไม่แยกก็ตามในครูบาอาจารย์ที่สอนสั่งสั่งสอนพวกเราในไตรภพ ก็เป็นการทำจิตภาวนา ในขั้นมรรคในขั้นผลในขั้นพระนิพพาน